คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องผลิตออกซิเจนที่เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เราไปดูสเปคคร่าวๆของเขากันเลยค่ะ เครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ Oxytek รุ่น OX-5A ค่ะ โดยเครื่องผลิตออกซิเจนนี้นะคะ สามารถปรับอัตราการไหลได้สูงสุด ห้า ลิตรต่อนาทีค่ะ โดยสามารถควบคุมปริมาณออกซิเจนได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้า ลิตรต่อนาทีค่ะ ระดับความเข้มข้นของออกซิเจนที่ผลิตได้นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบสาม บวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถพ่นละอองยาได้ด้วยออกซิเจนเข้มข้นค่ะ ระดับเสียงนะคะ อยู่ในการทำงานที่เงียบค่ะ ไม่เกิน สี่สิบ เดซิเบล ในการใช้งานเนี่ยใช้ไฟบ้านเป็นหลักนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใช้เครื่องผลิตออกซิเจน แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้กับเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทำการเปิดเครื่องก่อนค่ะ โดยกดสวิตช์ตรงนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเครื่องทำงานแล้วเนี่ย ต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ที่ต่อกับเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ อย่างแรกก็คือกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ จะเป็นน้ำ sterile water หรือว่าน้ำกลั่นทางการแพทย์ค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นสายออกซิเจน หรือว่าสาย cannula ค่ะ ที่ต่อกับผู้ป่วยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเติมน้ำเข้าไปในกระปุกน้ำให้ความชื้นนะคะ โดยการเติมน้ำเนี่ยจะเติมน้ำให้อยู่ในระดับเส้น max กับเส้น min ค่ะ จากนั้นนะคะทำการปิดฝาค่ะ โดยทำการปิดฝานะคะ ให้ทำการเช็คแล้วก็ให้ปิดฝาให้แน่น ไม่มีการปีนเกลียวค่ะ จากนั้นเนี่ยให้ต่อกระปุกน้ำกับเครื่องแบบนี้นะคะ จากนั้นต่อสายค่ะ ระหว่างเครื่องออกซิเจนนะคะ เครื่องผลิตออกซิเจน กับสายกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ ต่อไปจะต่อสาย cannula นะคะ กับเครื่องกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ แบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการปรับ flow meter หรือว่าปรับอัตราการไหลค่ะ โดยปรับอัตราการไหลตามที่แพทย์แนะนำนะคะ โดยการหมุนปรับแล้วก็สังเกตตามที่ลูกลอยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการต่ออุปกรณ์พ่นยากับเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ โดยอุปกรณ์พ่นยามีดังต่อไปนี้นะคะ ค่ะ ก็คือมีกระปุกพ่นยานะคะ ให้เติมกระปุก ให้เติมยาในกระปุกพ่นยาค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยต่อแมสนะคะที่เป็นหน้ากากค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะให้ทำการต่อสายออกซิเจนค่ะ กับกระปุกพ่นยาแบบนี้นะคะ เมื่อต่ออุปกรณ์พ่นยาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ ก็คือให้ทำการเปิดเครื่องนะคะที่ปุ่มนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ในฟังก์ชันพ่นยานะคะ ให้ทำการกดปุ่มนะคะ ที่เป็นปุ่มรูปตัว เอ็ม ตัวนี้นะคะ ทำการกดปุ่มค่ะ จากนั้นเนี่ยให้ทำการต่อสายออกซิเจนค่ะ ของเครื่องของอุปกรณ์พ่นยากับช่องออกซิเจนของเครื่องผลิตนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นละอองแบบนี้นะคะ เมื่อให้ละอองยาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ทำการปิดโหมดพ่นยาค่ะ ก็คือกดปุ่มตัว เอ็ม อีกครั้งนะคะ ค่ะ จากนั้นเนี่ยให้ทำการปลดสายออกซิเจนออกแบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอธิบายหน้าจอของเครื่องค่ะ โดยจะประกอบไปด้วยปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มสำหรับไฟดับหรือไฟกระชากค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นช่องออกซิเจนค่ะ flow meter ไว้สำหรับปรับอัตราการไหลของออกซิเจนค่ะ โดยสังเกตที่ลูกลอยนะคะ ต่อไปจะเป็นไฟแสดงสถานะของเครื่องจะมีทั้งหมด สาม ดวงค่ะ ก็คือจะมีสีเขียว สีส้ม สีแดง สีเขียวจะแสดงถึงการทำงานปกติของเครื่องนะคะ สีส้มหรือสีแดงหากสว่างขึ้นแล้วเนี่ยแสดงว่าเครื่องมีการทำงานผิดปกติค่ะ ให้ทำการติดต่อ service หรือช่างได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น ชั่วโมงสะสมการทำงานของเครื่องค่ะ จะเป็นหน่วยชั่วโมงนะคะ และไม่สามารถลบหรือว่าตั้งค่าใหม่ได้ค่ะ ปุ่มต่อไปนะคะคือปุ่มเปิด ปิดเครื่อง standby ค่ะ ซึ่งใช้สำหรับเปิดปิดเครื่องในขณะชั่วคราวขณะขณะต่ออุปกรณ์ต่างๆค่ะ ต่อไปเป็นปุ่มตัว M นะคะ คือปุ่มการให้ละอองยาโดยด้วยออกซิเจนค่ะ สังเกตนะคะ ถ้าหากกดปุ่มแล้วเนี่ยจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นบวกลบนะคะ ไว้สำหรับตั้งเวลาปิดเครื่องค่ะ ซึ่งสามารถตั้งเวลาปิดเครื่องได้สูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ นาทีค่ะ หรือประมาณ แปด ชั่วโมงนั่นเอง ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ โดยประกอบไปด้วย สาม อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือกระปุกน้ำให้ความชื้นค่ะ ให้ทำการเทน้ำที่ใช้ทิ้งนะคะ โดยใช้น้ำเนี่ยภายในวันต่อวันค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะ ต่อไปก็คือสายออกซิเจนหรือว่าสายแคนนูล่าค่ะ ให้ทำการทำความสะอาดบริเวณปลายสายทุกวันนะคะ แล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนสายเมื่อพบว่าสายเนี่ยเสื่อมสภาพชำรุดแล้วค่ะ ต่อไปนะคะคือไส้กรองอากาศที่อยู่ด้านหลังตัวเครื่องค่ะ โดยไส้กรองอากาศนะคะ จะประกอบไปด้วย สอง ชั้นด้วยกันคือไส้กรองหยาบค่ะ แล้วก็ไส้กรองละเอียดนะคะ ไส้กรองหยาบเนี่ยให้ทำการถอดออกมาล้างทุกๆอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ให้ทำการเปลี่ยนเมื่อพบว่ามีการเสื่อมสภาพนะคะ หรือว่าฉีกขาดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นไส้กรองแบบละเอียดหรือว่าไส้กรอง HEPA ค่ะ ให้ทำการเปลี่ยน ทุกๆหกเดือนนะคะ หรือว่าพบว่าไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว หรือว่าเสื่อมสภาพแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ หากท่านใดนะคะที่กำลังมองหาเครื่องผลิตออกซิเจนสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยนะคะ ตัว Oxytek ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันการทำงานเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์หรือว่าการใช้งานหรือว่าสาระอะไรเนี่ยต้องฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ